ช่วงนี้ใครหอลองก็คงจะอารมณ์ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าสองวันนี้ตลาดเขียวทั้งสองวันเลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าได้ทำกำไรกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันดูค่ะว่าวันนี้ราคาเคลื่อนไหวไปทางไหนบ้างนะคะ เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์คาดการไว้จากเมื่อวานหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันอังคารที่ สิบสอง เดือน ห้า นะคะ ตอนนี้ สี่โมงสามสิบเก้า แล้วค่ะ ก็ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index ปิดไปแล้วนะคะ ที่ แปดเจ็ดสองจุดหก ส่วนตัว Future เรายังวิ่งอยู่นะคะ ตัว เอ็ม ยี่สิบ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดหกแปดจุดห้า โดยประมาณก็เป็น Discount อยู่ประมาณ สี่ จุดนะคะ ณ ตอนนี้ มาดูกันค่ะ วันนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง อันนี้กราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ก็เมื่อวานนะ เมื่อวานมันปิดคาบที่แนวต้านเลยนะคะ คาบเส้นแนวต้านของเรานะคะ ซึ่งเป็นไฮของวีคที่แล้วนะคะ เส้นนี้ ทีนี้พอมาวันนี้เนี่ย ตอนช่วงเช้าตลาดเปิด มันเปิดแก็บลงมานะคะ คือราคาเปิดเนี่ย ต่ำกว่าราคาปิดเมื่อวาน ประมาณ ห้า จุดได้มั้งคะนิดหน่อย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นแรงซื้อซื้อซื้อ คือแท่งเขียวตลอดเลยนะคะ เนี่ยไล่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 เป็นบันไดสวยเลยค่ะ ข้ามโซนแนวต้าน คือข้ามไฮของวีคที่แล้วมานะคะ ตอนนี้มาอยู่โซนบนของ ของไฮของเดือนที่แล้วเลยอะค่ะ นะคะ แต่ว่ายัง ยังไม่ถึงไฮสักทีเดียว แต่ถ้าเกิดเรามองเป็นโซนเนี่ย ก็คือมันโซนนี้แล้วแหละนะคะ เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบบนละ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่า เอ่อ วันนี้ราคาปิดวันนี้เนี่ย น่าจะนะ น่าจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ ถ้ามันกลับลงมาในโซนข้างล่างในวีคตรงนี้เนี่ย ก็ ดูไม่สวยแล้วแหละ แต่ก็ไม่น่านะคะ เพราะว่า เซ็ต ห้าสิบ มัน มันก็ปิดอยู่ที่ แปดเจ็ดสองจุดหก ถ้าไอ้ฟิวเจอร์ลงมานี่ โอ้โห จะห่าง discount กันเยอะเลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มแดงนิดหน่อย แล้วก็ ถ้ามันยังลงต่อเนี่ย discount ก็จะแบบ ความห่างของมันนะ ระหว่าง เซ็ต ห้าสิบ Index กับตัว ฟิวเจอร์ ก็จะห่างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มันเป็นไปได้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าห่างเนี่ยจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอก คือ เอ่อ ตอนนี้ตลาดเมืองนอกเขาก็วิ่งอยู่ ฟิวเจอร์มันยังเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็รับข่าวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้ามันจะลงจริงๆ อันนี้มันอาจจะลงนำมาก่อน แล้วพรุ่งนี้พอเปิดมาตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็อาจจะลงตามมา แต่ถ้าตรงนี้เป็นการหลอกใช่ไหมคะ สมมุตินะ สมมุติมัน ลงมา แต่ว่ามันเป็นการหลอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเปิดมันก็จะขับกลับขึ้นไปใหม่ มันก็จะไป discount กันที่ราคาที่สมเหตุผลเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ นี่ค่ะ มาดูกราฟ day เห็นไหมคะ ก็จะเห็นเลยว่า ขึ้นมาชนแนวนี้เลย แถวๆนี้นะคะ อืม ก็สวยอยู่นะคะ ก็เล่นโซนนี้มาสักพักเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนในพอร์ตของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ได้แต่ เฝ้าติดตามราคาออปชันนะคะ ว่า มีจังหวะที่จะ ปิดไหมนะคะ ก็มีที่มันกำไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแต่ยังไม่ได้มีจังหวะปิดนะคะ เดี๋ยวไปลองติดตามกันได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกราฟกันอีกทีตอนช่วงอาจจะเป็นช่วงตลาดปิดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือเหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่านาทีแค่นั้นเองค่ะ สี่โมงห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ ตลาดเพิ่งปิดไปค่ะ ก็สรุปปิดไปที่ แปดหกแปดจุดสอง นะคะ แนวแนวเดิมที่ตะกี้เราดูกันเลยค่ะ สรุปภาพรวมนะคะ มาดูตรง day เนี่ย เห็นไหมคะ ก็ปิดเป็นแท่งเขียวสวยงามเลยนะคะ ขยับโซนขึ้นมาจากแท่งเมื่อวาน แท่งเมื่อวานนี้ยังอยู่ในกรอบของวีคที่แล้ว อ่า แท่งวันนี้นี่ปิดขึ้นมาโซนบน จ่อแนวของ เดือนที่แล้วนะคะ ไฮของเดือนที่แล้วได้ เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะ เป็นยังไงบ้าง จะกลับไปย่ออีกไหม ถ้าย่อก่อนเนี่ยเราต้องดูว่าโซนเดิมนะคะ เอ่อ ไฮของวีครับได้ไหม หรือว่าโลมันนะคะ โลสองแท่งที่ ที่อาทิตย์นี้วิ่งมาเนี่ยจะรับอยู่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะย่อก่อนแล้วค่อยขึ้นไป หรือว่าจะย่อลงมาเล่นกรอบเดิมเลยหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เอ่อวันนี้ออปชันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็ไปดูตรงหน้าราคาออปชันนะคะ เพื่ออยากจะเก็บบันทึกราคามันไว้ค่ะ ว่าแต่ละช่วงเนี่ย ไอ้พวก เอ ที เอ็ม ไอ ที เอ็ม โอ ที เอ็ม มันมีปรับพรีเมียมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันค่ะ สำหรับราคาออปชันวันนี้นะคะ Strike Price ของ เอ ที เอ็ม นะ ก็ยังอยู่ที่ แปดเจ็ดห้า เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าราคาไม่ได้ขยับไปไหนไกลนะ ขยับโซนขึ้นมาแต่ว่ายังอยู่ที่แถวๆเดิมอยู่ค่ะ ก็ แปดเจ็ดห้า เป็น เอ ที เอ็ม นะคะ ยังอยู่ที่ระดับเดิม แล้วก็ มาดูภาพรวมก็คือฝั่ง call นะ ฝั่ง call ยังเขียวๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแนวโน้มมันเป็นขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในโซนของ เอ ที เอ็ม แล้วก็ ตัว นี้นะคะ โอ ที เอ็ม ใกล้ๆก็ยังเขียว ไอ ที เอ็ม คือด้านบนนี้นะคะ ไอ ที เอ็ม ใกล้ๆก็เขียวนะคะ ตรงข้างล่างมีแดงๆหน่อยนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมมาเขียวฝั่ง call นะคะ แต่ฝั่ง put นี่สิ แดงหมดเลยนะคะ แดงทั้งกระดานตรงนี้นะคะ ไม่มีตัวไหนเขียวเลย มีเขียวอันนี้คือเขาไปตั้งกันเองนะ คือแบบเขาตั้ง offer เองแต่ไม่น่ามี match นะคะ เพราะว่า เนี่ยอย่างตัว option ตัว เก้าสองห้า ของเรานี้นะคะ ที่มันกำไรอยู่แล้วพยายามจะปิด คือไม่ได้พยายามขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเห็นเขาตั้ง bid offer เราก็ไปฝึกตั้งดูด้วย เพราะว่า bid offer มันค่อนข้างจะห่างนะคะ คือราคาเนี่ย last price อยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้า แปดสิบสามจุดห้า คือตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย แปดสิบสามจุดห้า ราคานี้มีคนเคาะไปนะคะ แต่วันนี้ดูสิไม่มี volume เลย ไม่มีการซื้อขายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันเลยเป็นราคาเดิม แต่ bid offer เนี่ยก็อยู่ที่คนซื้อคนขายอย่างพวกเราเนี่ยไปตั้งกันเองนะคะ ก็ <coughs> บางช่วงตอนแรกมันมีห่างกว่านี้อีกนะ ตอนแรกเนี่ยเนี่ยมีคนตั้งอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนตั้ง bid อยู่ที่เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง อันนี้ไปตั้งต่อเขาที่ หกสิบจุดหก นะคะ ก็ไม่มีคนซื้อขายเพราะว่าตกลงกันไม่ได้นะคะ คนอยากซื้อก็อยากซื้อของถูกนะคะ ส่วนคนอยากขายก็อยากขายประกันขายพรีเมียมแพงๆนะคะ ก็ ก็เลยไม่มีการซื้อขายกันนะสำหรับตัว เอ่อ strike price ตัวนี้ค่ะ เนี่ยเราก็มาฝึกดูออปชันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มหัดเทรดออปชันไอการดูราคาการตั้งราคาของออปชันตลาดไทยเนี่ยมันก็สำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าจังหวะในการซื้อขายเนี่ยมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจกันว่าตัวไหนมันมันเหมาะกับกลยุทธ์เราแล้วก็มันถูกกว่ามันดีกว่าเออจังหวะนี้มันเคาะตัวนี้ดีกว่ามันก็ก็ดีนะคะ แต่สำหรับแรกๆเนี่ยถ้าคนเพิ่งเริ่มเทรดมันอาจจะงงๆหน่อยเพราะออปชันน่ะมันมีหลายตัวนะคะโอ้โหเราก็ต้องคลิกไปดูแต่ละที่แต่ละที่อย่างเงี้ย แต่ว่าดูคร่าวๆเนี่ยคือเอาหลักๆนะคะ ตัวที่มีสภาพคล่องมากๆ spread ไม่ไม่ห่าง คือ bid offer ไม่ห่าง ก็จะเป็นตัวที่แบบเนี่ยแหละตรงที่ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะมันจะคึกคักที่สุด หนาแน่นที่สุด แต่ถ้าดูเป็นซีรีส์เนี่ยก็ต้องเป็นซีรีส์ของที่มันตรงปัจจุบันเนี้ย อย่างอันเนี้ยซีรีส์ June ก็คือซีรีส์ เอ็ม ยี่สิบ ตรงกับตัวไอ้ future เอ็ม ยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็สภาพคล่องจะหนาแน่นเยอะที่สุด คนซื้อขายกันคึกคักที่สุดเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งฝึกเทรดออปชันมาคอยจับตาดูราคามันดูตารางของมันเนี่ย ทุกๆวันเราจะได้เห็นเทรนด์มันว่าพรีเมียมมันขึ้นหรือมันลงยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าสเกลในการขึ้นของมันสำหรับ Strike Price เอ ที เอ็ม ไอ ที เอ็ม โอ ที เอ็ม ระดับการขึ้นลงอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวยังไงทำคลิปตรงตรงเรื่องนี้ออกมาอธิบายอีกทีนึงนะคะสำหรับพอร์ตการซื้อขายไม่มีอะไรนะคะ ก็ตั้งอันนี้เอาไว้ยังไม่ match เหมือนเดิม ส่วนไอ้ตรง ไอ เอ็ม นะคะ ระดับ ไอ เอ็ม ยังอยู่ที่ประมาณเดิมนะคะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้มี activity อะไรวันนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็คงจะติดตามต่อๆไปค่ะว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรต้องลงชีต ไม่มีอะไรต้องไปพลอตกับ profit curve นะคะ ไหนๆวันนี้ก็ไม่มีรายการต้องลงบัญชีซื้อขายของ tfex นะคะ คลิปมันก็จะสั้นๆหน่อย ก็เลยจะแถมมาดูกราฟของ Bitcoin นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราได้ทำการซื้อ Bitcoin เอาไว้เป็นเงินทั้งหมด ห้าร้อย บาทนะคะ ก็เอาเงินแบ่งจากกำไรที่วันนั้นถอน tfex เนี่ย มาซื้อ Bitcoin เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่เกิด สี่ ปีครั้งก็คือ Bitcoin halving แล้วส่วนใหญ่นักเก็งกำไรเขาก็จะไปเก็งกำไรกันช่วงนั้น ที่แบบซื้อขายเก็งกำไรกันอยู่แล้วเนี่ยช่วงนั้นมันถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญนะคะ แต่ว่าหลังจากซื้อไปเมื่อวานเนี่ย ก็ราคาไม่ได้ไปไหนนะคะนี่นี่คือแท่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ Bitcoin หนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย ก็อยู่แถวแถวเดิม เราซื้อราคาไปที่เส้นตรงนี้นะคะแนวเส้นนี้ประมาณ เอ่อราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ลงมาหน่อยเหลืออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน ค่ะ ก็ราคาไม่ได้ขึ้นปูดปาดเหมือนที่คิดหรือว่าใครๆอาจจะแบบใครๆคาดหวัง แต่ไม่เป็นไรนะอันนี้เราซื้อถึงมันไม่ขึ้นทันที เหมือนเราก็ได้หุ้นน่ะ แต่ว่าเป็นทรัพย์สิน Bitcoin เอาไว้อยู่ในพอร์ตเรานะคะ อันนี้เป็นกราฟ day นะคะ นี่ก็จะเห็นว่า day เนี่ยมันติดอยู่โซนนี้อยู่ค่ะ คืนนี้เราตั้งใจจะมาเรียนรู้ค่ะ ก็ไม่ได้หวังว่ามันขึ้นเลยทีเดียว ถ้าขึ้นเลยทีเดียวก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะกำไรเท่าไหร่กันเองนะคะ เราก็ซื้อไปห้าร้อยเอง ถึงมันจะเสียก็ไม่เป็นไร เราได้มาติดตามดูกราฟค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ สรุปผลว่าจาก Bitcoin halving ที่เกิดเมื่อวานเนี่ย ราคาไม่ได้ขยับเลยปูดปาดทีเดียวนะคะ เพราะว่า มันอาจจะที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย คือเขาอาจจะมีการเก็งกำไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะลงต่อด้วยซ้ำ ก็ไม่มีใครรู้เดี๋ยวมาค่อยๆหาจังหวะมาแซมติดตามให้นะคะ ในคลิปไหนที่มันสั้นๆ ก็อาจจะมาแทรกให้นิดหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ